สวัสดีค่ะ ต้อมกินลำมาแล้วค่ะ วันนี้ต้อมจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากินขนมจีนน้ำเงี้ยว ตีนไก่ นะคะ ใส่กระดูกหมูแบบจุกๆ เลย ตอนที่ต้อมถ่ายนะคะ ฝนตกฟ้าร้องนะทุกคนนะคะ ฝนตกฟ้าร้อง เรามากินกันเลย น้ำเงี้ยวของเมืองเหนือ ต้อมก็มีหนังปอง แล้วก็แคบหมูนะคะ มีถั่วฝักยาว กระถิน แล้วก็สลัดคอสนะคะ ทุกคนมากินกันเลยเด้อ ก่อนอื่น กำแรกแหกหมาน เหมือนเดิมนะคะ ขนมจีน อืม พันกับ ขนมจีนพันกับหนังปองนะคะ อืม เหมาะขนาด ใส่มะนาวนะคะทุกคน แล้วก็ต้อมจะคลุก ผักนะคะ ถั่วงอก ปลีนะคะ หัวปลีเนาะ ผักกาดดอง แล้วก็กะหล่ำนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ชิมน้ำก่อน อืม แซ่บ ขอใช้ ส้อมนะคะ อืม เส้นยาวเหนียวนุ่ม วันนี้ต้องใช้เส้นแห้งนะคะทุกคน ใช้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ เส้นยาวเหนียวนุ่มต้มประมาณห้านาทีนะคะ มากินกันเลยทุกคน อืม น้ำเงี้ยว เมืองเหนือเหมาะ อืม ขออนุญาตใช้มือดีกว่า อืม อืม หัวปลี อืม ทุกคน ตีนไก่แบบเปื่อยๆเลย อืม เปื่อยมากๆ อร่อย อืม ซดน้ำค่ะทุกคน อืม ใส่เลือดห้าก้อนนะคะ เป็นเลือดไก่นะคะทุกคน อืม ผักกระถินแม่ปลูกไว้ที่บ้านค่ะ อืมเหมาะขนาด เส้นหายแล้วทุกคน ขนมจีนพันกับหนังปอง อืม เหมาะ อืม ตีนไก่เปื่อยๆ อืมเส้นหาย อืม อืม เส้นอยู่ข้างหน้าค่ะทุกคน อืม นี่ เส้นขนมจีน เส้นยาวเหนียวนุ่ม อืม เหมาะขนาด มะเขือเทศแพงมากทุกคน ปกติซื้อสามสิบก็ใส่หม้อใหญ่ๆได้ วันนี้ซื้อ มะเขือเทศห้าสิบบาท สามสิบได้นิดเดียว ไปซื้อที่ตลาดนะคะ แล้วก็กลับมาซื้อในหมู่บ้านอีกยี่สิบ อืม อืม กินกับข้าวหมูก็อร่อย หาเส้นก่อนทุกคน อืม เอาเส้นพันกับ แคบหมู อืม อืม กระดูกหมู เล้งอันใหญ่มาก อืม นุ่ม ถ้ากินข้ามคืนยิ่งอร่อยทุกคน น้ำขนมจีนจะซึมเข้าไปในกระดูก อืม ทุกคน อืม เหมาะขนาดทุกคนอร่อยมากๆ อืม วิธีทำน้ำเงี้ยวนะคะทุกคน ต้อมเคยลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้ทุกคนเลื่อนดูนะ อืม เส้นหายละ ต้องใช้ช้อนแล้วทุกคน เส้นไม่ค่อยมีละ อืม กระถิน อืม กินกับหนังปองอร่อยสุดๆ หนังปอง ไม่รู้ว่าภาคกลางเรียกอะไร แคบวัวหรือเปล่าทุกคน แคบวัวแคบควาย ต้อมไม่แน่ใจ อืม เปื่อยมาก อืม เนื้อร่อนเลย เนี่ยทุกคน อืม อืม ทุกคน อิ่ม แค่กระดูกหมูอันเดียวก็จุกแล้วทุกคน อันใหญ่เบ้อเร่อเลย อืมเปื่อยมาก เลือดก้อน หอมกระเทียมเจียว หอมผักชีนะคะทุกคน หอมมะนาว อร่อยฟินมาก อืม มะเขือส้ม มะเขือเทศ อืม อืม อิ่มเปร่เลยทุกคนที่เหลือนะคะ เดี๋ยวต้องกินรอบดึกอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้ยังไงนะคะต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ กินไม่สุภาพยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย